ขนลุกกันทั้งสนามบินค่ะ เมื่อสาวชุดไทยปริศนาโผล่มาช่วยผู้โดยสารจากอุบัติเหตุค่ะ เราเคยได้ยินกันมาว่าเรื่องหลอนๆ เรื่องลึกลับเนี่ยนะคะ มันมักจะเกิดขึ้นกับสถานที่ร้างๆ ใช่ไหมคะ แต่ไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมว่าเรื่องที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้นะคะ เกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ที่ที่ผู้คนพลุกพล่านเดินเข้าออกอยู่แทบจะตลอด 24 ชั่วโมงเลย ในยุคนั้นนะคะมีเรื่องฮือฮาอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ ที่ทุกๆคนนะคะที่สนามบินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพนักงานผู้จัดการนะคะ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยกับสนามบินสุวรรณภูมิรู้เรื่องนี้กันหมด หลังจากที่เครื่องบินของการบินไทยค่ะถลายออกนอกรันเวย์แล้วก็ถูกระบุว่ามีแอร์โฮสเตสท่านหนึ่ง แต่งชุดไทยแบบห่มสบายนะคะ เข้าช่วยเหลือผู้โดยสาร ขณะที่อดีตผู้บริหารของทอท.ค่ะ ก็ออกมายอมรับนะคะว่ามีเรื่องชวนขนหัวลุกขึ้นจริงๆ มีลูกน้องมาร้องเรียนเรื่องถูกผีหลอกกันเป็นประจำ แล้วก็มีพิธีทำพิธีสงฆ์ค่ะ เพื่อเปิดสนามบิน ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็มีวิญญาณของพ่อปู่มิ่งค่ะ มาเข้าร่างพนักงานแล้วสื่อสารอะไรบางอย่างด้วย เรื่องราวนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อ 12 กันยายน 2556 มีเหตุการณ์เครื่องบินของการบินไทยถลายออกนอกรันเวย์ แล้วข่าวนี้ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ข่าวอุบัติเหตุธรรมดาค่ะ กลายเป็นที่โจษจันในโลกออนไลน์เมื่อผู้สื่อข่าวค่ะได้รายงานว่าเหตุการณ์เครื่องบิน Airbus A330-300 ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบิน TG 679 เกิดอุบัติเหตุถลายออกจากทางวิ่งเมื่อเวลา 23:30 น.ของวันที่ 8 กันยายน 2556 ทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งค่ะ โดยบุคคลซึ่งระบุว่าเป็นหนึ่งในผู้โดยสารในเที่ยวบินดังกล่าว นั่งอยู่ตรงกลางด้านซ้ายหมายเลข 42B เธอบอกเล่าผ่านรายการวิทยุรายการหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับบรรยากาศช่วงที่มีการอพยพผู้โดยสารออกจากเครื่องอย่างโกลาหล แล้วระหว่างชุลมุนนั้นคุณผู้ชม เธอบอกว่าไม่ได้มีลูกเรือคนใด มาแสดงความห่วงใยให้ความช่วยเหลือเลย ยกเว้นเท่าที่เธอสังเกต เห็นแอร์โฮสเตสท่านหนึ่ง แต่งชุดไทยมีแอร์โฮสเตสคนนี้คนเดียวเท่านั้นที่พยายามจะช่วยเหลือผู้โดยสาร แต่คุณผู้ชมคะ สาวคนดังกล่าวนี้กลับเป็นปริศนาค่ะ เรื่องราวจากรายการดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในชั่วข้ามคืนค่ะ สร้างความประหลาดใจแล้วก็ชวนขนหัวลุกให้กับพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ของบริษัทการบินไทยเป็นอย่างมาก แม้แต่ผู้บริหารระดับสูง แล้วก็พนักงานการบินไทยเองก็ยังจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเหตุการณ์นี้นะคะ โดยพอสอบถามไปเนี่ยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินลำดังกล่าว ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันค่ะ ว่าในคืนวันเกิดเหตุแอร์โฮสเตสทุกคน ใส่ชุด เสื้อแขนสั้น กระโปรงสั้น และไม่มีใครใส่ชุดไทยห่มสบายผู้สื่อข่าวรายงานอีกค่ะว่าจุดที่เกิดเหตุเครื่องบินการบินไทยถลายออกนอกรันเวย์นั้น มันใกล้กับสถานีดับเพลิงและกู้ภัย เป็นอาคารที่รวมที่พักของพนักงานเอาไว้ด้วย แล้วที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติงานแล้วก็เข้าเวรในช่วงกลางคืนเนี่ยมักจะเจอเหตุการณ์ประหลาดเป็นประจำ อาทิเช่น พบเห็นผู้หญิงสวมชุดไทยโบราณ เดินไปมาบริเวณห้องพัก หรือมีเสียงดังรบกวนอยู่ตลอดเวลา ต่อมาค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากนายโชติศักดิ์อาสภวิริยะ อดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทย ได้กล่าวเล่าเรื่องนี้เอาไว้ว่า ช่วงก่อนจะเปิดสนามบินนั้น ปรากฏว่าพนักงานชุดแรกที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่บริเวณศูนย์ดับเพลิง มาร้องเรียนกับตนว่าถูกผีหลอกเป็นจำนวนมาก ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมทั้งยังประสบปัญหาเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ครั้งใหญ่นั้นมีผู้บาดเจ็บถึง 30 คน และช่วงนั้นก็พบว่าถนนทางเข้าสนามบิน บริเวณตัดกับรันเวย์ตะวันออก มีผู้ประสบอุบัติเหตุบ่อยครั้งอีกทำให้ตนเองเนี่ยก็เลยตัดสินใจทำพิธีสร้างศาลขึ้นทั้งหมด 6 แห่ง แล้วก็ให้พนักงานสวดมนต์ทุกวันเสาร์ มีพิธีทำบุญใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคล เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2549 ก่อนที่จะเปิดใช้สนามบินสุวรรณภูมิอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้นิมนต์พระมา 99 รูปมาสวดพระปริตรตรงนี้เองค่ะคุณผู้ชม ระหว่างที่พระกำลังสวดพระพุทธมนต์อยู่นั้น ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อนายขวัญชัยทับโต พนักงานตรวจค้นวัตถุต้องสงสัยของบริษัทลักซ์เล่ที่ได้รับสัมปทานในสนามบินสุวรรณภูมิ เกิดอาการตัวสั่นเหมือนผีเข้าในช่วงที่ก้มลงกราบพระ ใบหน้าบิดเบี้ยว พร้อมกับร้องห่มร้องไห้ จากนั้นก็นั่งหลังงองุ้มเหมือนคนแก่ พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า ชื่อพ่อปู่มิ่ง และบอกว่าไม่เคยมีใครสนใจเลย ตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ และขอให้ตั้งศาลเพียงตาให้ เพราะไม่มีที่อยู่ จะตั้งจุดใดก็ได้ และยื่นคำขาดว่าถ้าไม่ตั้งศาลให้ จะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายปั่นป่วนมากกว่านี้ เมื่อพระรูปหนึ่งที่ทำพิธีสวดมนต์อยู่รับปากว่าจะให้เจ้าหน้าที่จัดตั้งศาลให้ และถวายสิ่งของอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อปู่มิ่ง ชายคนดังกล่าวก็หมดสติ ล้มลงคอพับคออ่อนทันที จากนั้นไม่นานก็กลับมาเป็นปกติ แต่มีอาการที่อ่อนเพลียอยู่ นายโชติศักดิ์ยังยอมรับค่ะว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ แต่สิ่งที่ประสบกับตัวเองทำให้เห็นว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ธรรมดา เมื่อมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในฐานะคนไทยก็ต้องยอมรับ และเคารพวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อของคนไทย เรื่องอย่างนี้ถ้าใครไม่เห็นกับตาก็คงไม่เชื่อ อดีตผู้บริหารทอท.กล่าวด้วยว่าที่ตั้งสำนักงานเดิมในช่วงที่มีการก่อสร้างสนามบิน เป็นจุดที่พนักงานที่เข้ามาทำงานในขณะนั้นส่วนใหญ่มักจะพบกับสิ่งแปลกๆ เช่นได้ยินเสียงผู้หญิงร้องโหยหวน พบเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยเดินไปมา หรือมีเสียงต่างๆรบกวนสร้างความหวาดกลัวให้กับคนทำงานเป็นอันมาก หรือแม้แต่บริษัทผู้รับเหมาเอกชนที่เข้ามารับงานด้านการถมทรายก็เจอปัญหาเช่นกันค่ะ ไม่สามารถจะนำเครื่องมือเข้ามาตั้งในพื้นที่ก่อสร้างได้ เมื่อตั้งก็ทรุดลงไปในพื้นดิน จนมีผู้แนะนำให้ตั้งศาลแล้วก็บอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทาง ผลปรากฏค่ะว่าสามารถตั้งเครื่องมือได้ และหลายๆพื้นที่ในช่วงการก่อสร้างก่อนทำงาน ก็จะต้องมีการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เนื่องจากว่าเมื่อดำเนินการไปแล้วปรากฏว่ามันมีปัญหาในการทำงาน ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและก็ยากกับการพิสูจน์ค่ะ แต่ว่าทุกๆคนก็บอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ แล้วก็เห็นว่าพอทำตามแล้ว งานก็สงบราบรื่นขึ้น และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าของสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ